ของทิ้งไว้บนพื้น อาจจะลื่นหรือสะดุดล้มได้
ยุอร่อยไหม
หากว่าเธอนั้นบาดเจ็บนิดหน่อย
ไม่สนใจป้าเลย ยุเอ้ย
ฉันจะคอยรักษาเธอให้หาย
ยุจ๋า ยุ
ครับ พ่อคะ เรามาแล้ว
พายุ
ไม่ต้องห่วงนะ
ที่รัก ตอนนั้นหูเนาะ มีบ่าพายุเนี่ย
หากว่ามีน้ำนองในห้องน้ำ จงระวังบนพื้นให้ดี
พายุคะ
หากว่าเธอนั้นลื่นและหกล้ม ฉันจะคอยรักษาเธอให้หายดี
ปาก
ที่รักเป็นอะไรไหมคะ คุณพ่อไม่ต้องห่วงนะ พวกเราทุกคนพร้อม
ฮะ ป้าบอก ป้าบอกเลย
ให้พวกเรา
หอมฮัก หอมฮักป้าบีมก่อน หอมฮักก่อน หอมฮักก่อน เดี๋ยวจะเฮ้อ
เราจะคอยดูแลคุณพ่อทั้งวัน
ไม่ก่อน ขอบคุณครับ
ครับ
มีคนมาตามกลับบ้าน อ้าว พายุไม่สนใจละ
พร้อมหรือยังจ๊ะ โอเคครับ
พายุ นี่ก่อนนะ
เก็บ เอาละ
ไปแล้ว หยุดแล้ว
หยุด ไปแล้ว
บายบายก่อน บายบาย
บายบาย บายบาย เออ บายบาย อ่ะ ให้ไปส่งเหรอ ให้ไปส่งเหรอ เออ ไปส่ง ไปส่งหอมฮักก่อนก่ะ ไปส่งหอมฮักก่อน ไปส่งหอมฮักก่อน อ่ะ เออ นึกว่าจะฆ่ากัน พัดลม เออ ไปส่งพายุนอนนะคะ ไปส่งพายุนอนนะ ส่งถึงไหนอะ อ่ะ ส่งถึงไหน อ่ะ ไปส่ง โอเค บายบาย ไม่ส่งแล้วกะ อ่ะ ส่งนอนละ อ่ะ เออ โอ้ย หมีใหญ่